ช่องนิทานฟังดี ขอเสนอนิทานเรื่อง ผัวผู้เห็นแก่ตัว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นิทานเรื่องนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติ ทุกตัวละคร เหตุการณ์ และสถานที่ในนิทานนี้ถูกสร้างขึ้นจากจินตนาการเท่านั้น ไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลหรือสถานที่จริงใด ๆ และนิทานทุกเรื่องไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนาอันกว้างใหญ่ มีคู่รักหนุ่มสาวคู่หนึ่งชื่อนบและแก้ว ทั้งสองเติบโตมาในครอบครัวชาวนาเหมือนกัน ครอบครัวของนบเป็นครอบครัวที่ฐานะไม่ค่อยดีนัก พ่อแม่ของเขาเป็นคนขยันแต่พูดน้อยและไม่ค่อยแสดงความรักต่อกัน นบจึงเติบโตมาด้วยการมองเห็นความลำบากของชีวิต แต่ขาดตัวอย่างของการแบ่งปันหรือการดูแลซึ่งกันและกัน ในขณะเดียวกัน ครอบครัวของแก้วก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก พ่อแม่ของแก้วเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็ง พวกเขาสอนให้แก้วรู้จักความอดทนและการช่วยเหลือผู้อื่น แก้วจึงเป็นหญิงสาวที่มีจิตใจดีอ่อนโยน และมีความหวังว่าอนาคตของเธอจะดีขึ้น เมื่อเธอมีครอบครัวของตัวเอง เมื่อแก้วและนบได้พบกันในงานเทศกาลของหมู่บ้าน ความรักก็เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองต่างเชื่อมั่นว่าความรักจะช่วยให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคในชีวิตได้ แม้จะไม่ได้มีสินทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติอะไรมากมาย แต่ทั้งคู่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกัน หลังจากแต่งงาน ทั้งคู่ก็เริ่มต้นชีวิตด้วยการสร้างกระท่อมเล็กๆ บนที่ดินของพ่อแม่แก้ว พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย ออกไปทำนาและรับจ้างทั่วไปตั้งแต่เช้าจรดเย็น เพื่อเก็บเงินไว้สำหรับอนาคต แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่แก้วมักมองว่าเป็นความสุขเล็กๆ ที่ได้อยู่เคียงข้างคนที่เธอรัก อย่างไรก็ตาม เมื่อใช้ชีวิตคู่ไปได้ไม่นาน นิสัยที่แท้จริงของนบก็เริ่มปรากฏ นบเป็นคนที่ไม่เคยถูกสอนให้ช่วยเหลือในบ้าน งานบ้านทุกอย่างตั้งแต่ซักผ้า ทำความสะอาด ไปจนถึงการทำอาหาร ล้วนตกเป็นหน้าที่ของแก้วทั้งหมด ในยามที่นบกลับมาจากการทำงานกลางแดดร้อน เขามักนั่งพักใต้ร่มไม้ หรือไม่ก็นอนบนเปลข้างบ้าน โดยไม่สนใจว่าภรรยาของเขากำลังยุ่งวุ่นวายอยู่ในครัว บางครั้งแก้วเหนื่อยจนแทบล้มลงกับพื้น แต่เธอก็ยังอดทนทำทุกอย่างด้วยความหวังว่า วันหนึ่งนบจะเข้าใจและช่วยเหลือเธอบ้าง แก้วรู้ดีว่าชีวิตคู่ต้องอาศัยความอดทนและการเสียสละ เธอไม่เคยบ่นหรือกล่าวโทษนบเลยแม้แต่น้อย เพราะเธอเชื่อว่าความรักสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้ เธอภาวนาอยู่ในใจทุกคืนว่า เขาจะต้องดีขึ้น เขาจะต้องเห็นใจฉันสักวันหนึ่ง แต่ในขณะที่แก้วพยายามทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตคู่ นบกลับไม่เคยสังเกตเห็นความเหนื่อยล้าของภรรยาเลย เขามองว่าแก้วทำงานบ้านได้ดีอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องเข้ามาช่วย ความแตกต่างในความคิดของทั้งสองคนเริ่มชัดเจนขึ้น แม้แก้วจะยังคงอดทน แต่ลึกๆในใจของเธอก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตคู่ครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายอย่างที่เธอเคยคิด หลังจากที่แก้วแต่งงานกับนบได้2 ปี ข่าวดีที่เธอรอคอยก็มาถึง เธอตั้งครรภ์ลูกคนแรก ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขและความตื่นเต้นของครอบครัว แต่สำหรับแก้ว ความสุขนั้นถูกบดบังด้วยความเหนื่อยล้าทั้งทางกายและใจ แม้จะตั้งครรภ์แก้วก็ยังคงทำงานหนักทุกวัน เธอยังคงออกไปทำนา รับจ้างทั่วไป และกลับมาดูแลงานบ้านทั้งหมดโดยไม่มีใครช่วยเหลือ นบไม่ได้เปลี่ยนนิสัยเลย เขายังคงใช้ชีวิตแบบเดิม คอยเก็บเงินจากงานรับจ้าง และใช้เวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านในขณะที่แก้วต้องจัดการทุกอย่างเอง เมื่อท้องของแก้วเริ่มโตขึ้น ความเหนื่อยล้าก็ยิ่งทวีคูณ เธอต้องแบกน้ำหนักของลูกในครรภ์พร้อมกับภาระหน้าที่ในบ้านและนอกบ้าน เธอมักรู้สึกปวดหลัง ปวดขา แต่ก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องอดทนต่อไป เพราะไม่มีใครช่วยแบ่งเบาภาระของเธอ เมื่อถึงวันคลอด แก้วให้กำเนิดลูกชายตัวน้อยที่ตั้งชื่อว่าต้น เด็กน้อยเป็นแสงสว่างในชีวิตของเธอ ความเหนื่อยล้าทั้งหมดเหมือนจะหายไปเมื่อเธอได้ยินเสียงร้องแรกของลูกชาย และเมื่อได้อุ้มลูกไว้ในอ้อมกอด ความรู้สึกอ่อนโยนและความรักที่มีต่อลูกชายทำให้เธอรู้สึกว่าเธอพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อเขา หลังจากต้นเกิดมา แก้วต้องทำหน้าที่เป็นทั้งแม่และพ่อในเวลาเดียวกัน เธอต้องดูแลลูกชายที่ยังแบบเบาะ ต้องตื่นกลางดึกเพื่อป้อนนมและกล่อมลูกนอน ขณะเดียวกันก็ยังต้องทำงานบ้านและออกไปรับจ้างเหมือนเดิม นบกลับไม่ได้มีส่วนร่วมในการดูแลลูกเลย เขายังคงปล่อยให้แก้วจัดการทุกอย่างเพียงลำพัง โดยมองว่าการเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ของผู้หญิง บางครั้งแก้วเหนื่อยจนแทบหมดแรง แต่เมื่อเธอขอให้นบช่วยอุ้มลูกสักพักเพื่อที่เธอจะได้พักมือบ้าง นบก็ปฏิเสธอย่างง่ายดายและพูดว่า เด็กเล็กเป็นงานของผู้หญิง ฉันไม่รู้จะช่วยอะไรได้ เธอเป็นแม่น่าจะรู้ นบมักใช้เวลานั่งเล่นหรือพักผ่อน โดยไม่ใส่ใจว่าภรรยาของเขากำลังลำบากแค่ไหน แก้วต้องอดทนกับความเหนื่อยล้าทั้งหมดเพียงลำพัง แม้เธอจะมีความสุขที่ได้เลี้ยงดูลูกชาย แต่ลึกๆในใจ เธอก็รู้สึกโดดเดี่ยวและผิดหวัง แก้วเริ่มคิดถึงคำสอนของพ่อแม่เธอที่เคยบอกว่า ชีวิตคู่ต้องมีการช่วยเหลือและแบ่งปันซึ่งกันและกัน แต่สิ่งที่เธอเจอในชีวิตสมรสกลับไม่เป็นอย่างนั้น นบดูเหมือนไม่ได้มองเธอเป็นคู่ชีวิตที่เท่าเทียม แต่เหมือนเธอเป็นเพียงคนรับใช้ในบ้าน ทุกคืนหลังจากที่แก้วกล่อมลูกหลับ เธอได้แต่นั่งมองลูกชายด้วยความรักและสงสารตัวเองในเวลาเดียวกัน เธอเริ่มตั้งคำถามในใจว่า ชีวิตคู่ที่เธอเคยหวังไว้จะมีความสุขนั้นยังคงเป็นไปได้หรือไม่ เวลาผ่านไปหลายปี นับตั้งแต่แก้วแต่งงานและเริ่มต้นชีวิตคู่กับนบ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ไม่เพียงแค่ร่างกายที่ต้องรับภาระหนักจากงานในบ้านและงานนอกบ้าน แต่ยังรวมถึงจิตใจที่ต้องแบกรับความโดดเดี่ยวและผิดหวัง แก้วไม่มีโอกาสได้พัก ไม่มีคำพูดปลอบโยนหรือกำลังใจจากสามี และที่สำคัญ นบไม่เคยแสดงความรับผิดชอบในการดูแลครอบครัวเลย แก้วตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ทุกวัน เริ่มต้นด้วยการเตรียมอาหาร อุ้มลูกชายไปทำนาเพราะไม่มีใครช่วยเลี้ยง พอกลับถึงบ้านก็ต้องทำงานบ้านต่อจนดึกดื่น แม้ลูกชายอย่างต้นจะเป็นความสุขเดียวในชีวิตของเธอ แต่ความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานก็เริ่มกัดกินหัวใจของแก้วจนเธอแทบหมดกำลัง วันหนึ่งแก้วรู้สึกไม่สบายร่างกาย อาการไข้ขึ้นจากความเหนื่อยล้าสะสม แต่เธอก็ยังต้องลุกขึ้นมาดูแลต้น ลูกชายตัวน้อยที่ก็ไม่สบายเช่นกัน เขาไอและร้องไห้ตลอดทั้งคืน ในขณะที่แก้วพยายามกล่อมลูกนอนและเช็ดตัวให้ลูกอยู่เงียบๆ นบกลับนอนหลับอย่างสบายบนเปลใต้ต้นไม้ของชายคาบ้าน โดยไม่มีทีท่าจะสนใจหรือเข้ามาช่วย เช้าวันนั้น หลังจากคืนที่ไม่ได้นอนและต้องดูแลลูกคนเดียว แก้วตัดสินใจลุกขึ้นมาพูดกับนบ สิ่งที่เธออดทนเก็บไว้มานานหลายปีถูกปลดปล่อยออกมา ในรูปของคำถามที่เต็มไปด้วยความอัดอั้น ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ทำไมพี่ไม่เคยช่วยอะไรฉันเลย พี่เห็นฉันเป็นภรรยาหรือคนรับใช้ ลูกมันไม่สบาย ฉันก็ไม่สบาย ทำไมพี่ไม่ลุกมาช่วยบ้าง นบที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่มองแก้วอย่างไม่ใส่ใจ และตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา ถ้าเธอเหนื่อยหนักก็ไปสิ ฉันไม่รั้งเธอ งานแค่นี้ก็ทำไม่ได้ มันจะเป็นครอบครัวได้อย่างไร ฉันทำงานหนักเหมือนกัน คำพูดของนบเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจแก้ว เธอนิ่งงันไปชั่วขณะและรู้สึกเหมือนทุกอย่างในชีวิตคู่ที่เธอพยายามอดทนมานาน พังทลายลงในวินาทีนั้น หลังจากเงียบงันอยู่นาน แก้วตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอลุกขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าและข้าวของเท่าที่จำเป็น ใส่ในกระบุงเล็กๆ แล้วอุ้มต้นไว้ในอ้อมแขน น้ำตาของแก้วไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ขณะที่เธอหันหลังให้บ้านที่เคยคิดว่าจะเป็นที่พักพิงในชีวิต เธอเดินออกไปอย่างเงียบงัน ท่ามกลางเสียงลมพัดในยามเช้า แก้วพาลูกชายกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเธอ แม้จะลำบากเพราะพ่อแม่ของเธอก็ไม่ได้มีฐานะดีนัก แต่เธอกลับรู้สึกว่าการกลับบ้านครั้งนี้เหมือนการปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ทรมาน เธอรู้สึกถึงอิสระและความสบายใจที่ไม่ได้รู้สึกมานานในทุกค่ำคืนที่เธอได้นั่งมองลูกชายหลับ เธอรู้สึกว่าเธอทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว แม้จะไม่มีสามีอยู่ข้างๆ แต่แก้วรู้ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือเธอและลูกต้องมีความสุข และความสุขนั้นเริ่มต้นจากการหลุดพ้นจากสิ่งที่ฉุดรั้งเธอไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หลังจากวันที่แก้วอุ้มลูกชายตัวน้อยเดินออกจากบ้านไป ชีวิตของนบก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของลูกชาย และความอบอุ่นจากมือแก้วที่คอยทำงานทุกอย่างกลับกลายเป็นบ้านที่เงียบเหงาในทุกเช้า นบต้องลุกขึ้นมาจัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง จากที่เคยตื่นมาแล้วมีข้าวพร้อมกิน ต้องนั่งมองจานข้าวที่ว่างเปล่า เพราะไม่มีใครหุงให้ เขาพยายามจะหุงข้าวเอง แต่ผลลัพธ์ก็ออกมาเละบ้าง แข็งบ้าง จนเขาต้องกินไปด้วยความขมขื่น งานบ้านที่เคยคิดว่าเป็นของผู้หญิงก็ตกมาอยู่ในความรับผิดชอบของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เสื้อผ้าที่เคยพับเรียงอย่างเรียบร้อยตอนนี้กองเป็นภูเขาอยู่มุมห้อง ฟูกนอนที่เคยสะอาดก็เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ เพราะไม่มีใครซักหรือทำความสะอาดให้ นอกจากความลำบากในชีวิตประจำวันแล้ว ความเงียบในบ้านก็ทำให้นพรู้สึกอ้างว้างยิ่งขึ้น ทุกครั้งที่เขากลับมาบ้านจากงานรับจ้าง เขาอดไม่ได้ที่จะมองหาลูกชายตัวน้อยที่เคยวิ่งมาหาเขาพร้อมเสียงเรียกพ่อ แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว มีเพียงความว่างเปล่าที่ทำให้หัวใจของเขาหนักอึ้ง เวลาผ่านไปหลายเดือนนบเริ่มรู้สึกถึงผลของการกระทำของตัวเอง เขาทบทวนสิ่งที่เขาเคยทำ เขาเริ่มมองย้อนกลับไปถึงวันที่แก้วอดทนทำทุกอย่างให้เขา แม้เธอจะเหนื่อยแค่ไหน แต่เขากลับไม่เคยเห็นคุณค่า และยิ่งกว่านั้น เขาไม่เคยช่วยแบ่งเบาภาระหรือให้กำลังใจเธอเลย ความคิดถึงลูกชายทำให้นบตัดสินใจเดินทางไปหาแก้ว เขาหวังว่าแก้วจะยอมกลับมาอยู่กับเขาอีกครั้ง เมื่อเขามาถึงบ้านของพ่อแม่แก้ว เขาเห็นแก้วกำลังนั่งเลี้ยงลูกอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ แก้วดูเหนื่อย แต่แววตาของเธอเต็มไปด้วยความสุข นพพยายามพูดขอโทษและอ้อนวอนให้แก้วกลับไป เขาพูดถึงความลำบากที่เขาต้องเจอหลังจากที่เธอจากไป และสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่แก้วตอบกลับอย่างหนักแน่นด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ฉันเหนื่อยมามากพอแล้ว พี่ไม่มีวันเปลี่ยน ฉันขออยู่แบบนี้ดีกว่า คำพูดของแก้วเหมือนดาบที่แทงเข้าไปในหัวใจของนพ เขารู้แล้วว่าความผิดพลาดของเขานั้นใหญ่หลวง เกินกว่าจะได้รับการให้อภัย เขาทำลายความเชื่อมั่นและความรัก ที่แก้วมีให้เขาจนหมดสิ้น นบกลับบ้านไปพร้อมกับหัวใจที่หนักอึ้ง บ้านที่ว่างเปล่ากลายเป็นสถานที่ที่สะท้อนถึงความโดดเดี่ยวและความเสียใจ เขาเริ่มเข้าใจว่าความเห็นแก่ตัวและการไม่เห็นคุณค่าของคนที่รักเขาทำให้เขาสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป จากวันนั้นเป็นต้นมานบต้องอยู่ตัวคนเดียว ทบทวนสิ่งที่เขาทำผิดพลาด และใช้ชีวิตในความเงียบเหงา ซึ่งเป็นบทเรียนที่สอนให้เขารู้ว่า เมื่อคุณละเลยและไม่เห็นคุณค่าของคนที่รักคุณ สักวันหนึ่งคุณจะสูญเสียพวกเขาไป และไม่มีทางที่จะเรียกคืนกลับมาได้อีก